และก็มาถึงอันสุดท้ายนะครับ อันที่ สิบ อันนี้ผมบอกเลยนะครับ ไม่อัพไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือ สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับผมนาย C nine Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็กลับมากลับมาอะไรล่ะ เออ วันนี้ก็เป็นเรื่องที่เพื่อนๆถามก็กันมาเยอะเอ้ยทุย วันนี้ก็เป็นเรื่องที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะกันอีกแล้วนะครับผมอ่าก็คือเรื่องของ Territory Standing นะครับ หรือว่าการอัพเลเวลของเมืองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะครับสำคัญยิ่งกว่าการอัพ stat อีก เพราะว่าการอัพเลเวลเมืองเนี่ยฮะ มันอัพแล้วอัพเลยมันแก้ไขไม่ได้ ไม่เหมือนการอัพ stat หรือว่าการอัพ mastery ของอาวุธนะครับไอ้พวกนั้นเนี่ยเราสามารถรีได้ตลอดเวลา แต่เลเวลเมืองเนี่ยอ่าเรารีไม่ได้แก้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรที่จะศึกษาให้รู้แน่ชัดก่อนนะครับ ว่าเราควรจะอัพอะไรดีก่อนที่เราจะลงมืออัพไปนะครับ อันนี้เราสามารถเก็บไว้ได้นะครับ ไม่ต้องรีบอัพก็ได้นะครับ เอาให้ชัวร์ก่อนนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดูว่ามีอะไรให้เราอัพบ้างนะครับสำหรับอันแรกก็คือ house ownership นะครับ house ownership ก็คือเราสามารถที่จะสร้างบ้านในเมืองนั้นๆได้นะครับ โดยที่อันนี้จะมีให้เราอัพตอนที่เราสามารถอัพเลเวลในเมืองนั้นๆเนี่ยได้ถึงเลเวลสิบนะครับ โดยที่ถ้าเพื่อนๆต้องการจะสร้างบ้านที่เมืองไหนนะครับ เพื่อนๆก็ต้องอัพเลเวลของเมืองนั้นๆให้ถึงเลเวลสิบก่อนนะครับ ถึงจะสร้างบ้านได้ โดยบ้านหลังแรกที่เราซื้อนะครับ จะมีราคาลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างเช่นว่าบ้านราคา หมื่น เนี่ย ก็จะซื้อได้ที่ราคา ห้าพัน นะครับ แต่ถ้าหลังที่ สอง หลังที่สามเนี่ย ก็ต้องซื้อในราคาเต็มนะครับ โดยที่ภาษีของบ้านหลังแรกเนี่ยฮะ ก็จะได้ลดเปอร์เซ็นต์ลงด้วยนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นการเซตค่าภาษีของเมืองเบื้องต้นนะครับ ภาษีของบ้านเนี่ยเราต้องจ่ายประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ทุกๆ สี่ วันหรือ เจ็ด วันนะครับ ถ้าบ้านราคา หมื่น ก็คือต้องจ่าย พัน แต่ว่าถ้าเป็นบ้านหลังแรกนะครับ เราซื้อมาเนี่ยเราซื้อมา ห้าพัน เราก็จ่ายแค่ ห้าร้อย เท่านั้นเองนะครับ ต่อไปอันที่ สอง ถ้าเพื่อนๆไม่อยากจ่ายภาษีบ้านแพงนะครับอ่าก็ต้องอัพอันนี้ครับ property tax property tax เนี่ยก็จะช่วยลดค่าภาษีบ้านที่เราต้องจ่ายให้เมืองนั้นๆนะครับ ทุกๆ สี่ หรือ เจ็ด วันนะครับ ลง ห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามเลเวลที่เพื่อนๆอัพไปนะครับผม อันที่ สาม นะครับ มาต่อกันที่บ้านเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ house items นะครับ ถ้าเพื่อนๆอัพอันนี้ก็คือสามารถจะวางเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเพิ่มได้นะครับ เลเวลละ ห้า ชิ้นนะครับ ปกติบ้านแต่ละหลังแต่ละเลเวลเนี่ยจะเราจะสามารถใส่เฟอร์นิเจอร์ได้ไม่เท่ากันนะครับ อาจจะ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย สามร้อย ก็แล้วแต่ระดับของบ้านนั้นๆนะครับ โดยที่ถ้าเราอัพอันนี้เราสามารถใส่เฟอร์นิเจอร์เข้าไปเพิ่มได้นะครับ อันนี้จะไม่รวมในส่วนของ trophy นะครับ trophy ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าบ้านอยู่เลเวลไหนเราเราสามารถวางได้แค่ ห้า อันนะครับ มาต่อกันที่อันที่ สี่ นะครับ Standing Gain Standing Gain ก็คือเวลาเพื่อนๆอัพไปเนี่ยจะทำให้เลเวลของ Territory Standing เนี่ยครับเวลาเพื่อนๆได้มาจากการทำ quest นะครับ quest หลัก quest รอง quest board หรือ action ต่างๆนะครับ ถ้าเราอัพ Standing Gain เนี่ยเราก็จะได้ exp หรือค่าชื่อเสียงนะครับสำหรับ Territory Standing เนี่ยได้มากขึ้นนะครับ เวลาเราส่ง quest พวกนั้นนะครับ ต่อไปอันที่ ห้า Faction Tokens นะครับ ก็เวลาเพื่อนๆทำ Quest Faction ในเมืองนั้นๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆอัพอันนี้ไปก็จะได้ค่าชื่อเสียงใน Faction เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ผมจะยังไม่ได้สรุปนะครับว่าควรอัพอะไรไม่ควรอัพอะไร เดี๋ยวผมจะไปสรุปตอนท้ายอีกทีนะครับ ต่อไปอันที่ หก Trading Tax นะครับ Trading Tax ก็คือเป็นการลดค่าภาษีเวลาเราซื้อขายผ่าน Trading Post ของเมืองนั้นๆนะครับ อ่านี่สายพ่อค้าก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับอันนี้ โอเค อันต่อไป Station Fee นะครับ อันนี้ก็คือจะช่วยลดค่าธรรมเนียมนะครับ เวลาเรา craft สิ่งของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการหลอมการตัด craft อาวุธ craft ชุดต่างๆนะครับ อ่าก็จะช่วยลดค่าธรรมเนียมตรงนี้ลงนะครับ ต่อไป Gather นะครับ ก็คือเพิ่มความเร็วในการ Gathering Speed ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นขุดแร่ตัดไม้เกี่ยวข้าวนะครับ รวมไปถึงการแร่หนังสัตว์ด้วยนะครับ อันนี้จะไม่รวมการตกปลานะครับ ต่อไปอันที่ เก้า แล้วนะครับ exp gain ก็คือจะทำให้เราได้รับ exp มากขึ้นนะครับ เมื่อเราทำ quest นะครับไม่ว่าจะเป็น quest หลัก quest รอง quest ป้ายหรือตีมอน เมื่อเราอยู่ใน Territory นั้นๆนะครับ และก็มาถึงอันสุดท้ายนะครับ อันที่ สิบ อันนี้ผมบอกเลยนะครับ ไม่อัพไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือ storage นะครับ ก็คือการเพิ่มพื้นที่เก็บของในเมืองนั้นๆนั่นเองนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าทำไมอันนี้พลาดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูในการจัดอันดับของผมเลยครับ โดยในการจัดอันดับนะครับ ผมจะแบ่งการจัดอันดับเป็น สอง แบบนะครับ ก็คือแบบเมือง low rank แล้วก็เมือง high rank นะครับ จริงๆคำว่าเมือง low rank แล้วก็ high rank เนี่ยก็เป็นคำที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับ เพื่อจะให้เข้าใจง่ายๆนะครับ เมือง low rank ก็คืออ่าสี่เมืองเริ่มต้นของเรานั่นเองนะครับ เป็นเมืองที่เราอยู่ตอนเลเวลเรายังน้อยๆนั่นเองนะครับ ก็คือมี Monarch Bluff นะครับ Everfall Windsward แล้วก็ First Light นะครับ โดย Monarch Bluff Everfall Windsward เนี่ยผมถือว่าเป็นเมืองที่ทำเลดีกว่า First Light นะครับ ผมก็จะตีกรอบสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ First Light เป็นตีกรอบสีน้ำเงินไว้ โดยที่ตอนจัดอันดับเนี่ยตอนที่ผมเลือกอัพเนี่ยการจัดเมือง low rank เนี่ยว่าอัพอะไรนะครับกับเมือง high rank อ่ะก็คือเมืองที่เหลือที่เลเวลสูงขึ้นไปนะครับ ผมจะอัพ Territory Standing เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะเลือกอัพอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยครับก็คือ storage อ่า storage เนี่ยอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ครับอยู่ใน rank S เลยนะครับ โดยเฉพาะในเมือง low rank นะครับ เพราะว่าในเมือง low rank เนี่ยในเมืองเริ่มต้นเราเนี่ยเป็นเมืองที่เราอยู่ตั้งแต่เริ่มแรก แล้วก็เป็นเมืองที่เรา craft ของเก็บของแล้วก็ทำการซื้อขายที่เมืองนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย storage นะครับเท่าไหร่ก็ไม่พอครับ เพื่อนๆใครที่เล่นไปจนถึงแบบกลางเกมหรือท้ายเกมนะครับ จะรู้เลยว่าพื้นที่เก็บของเนี่ยสำคัญมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ใน rank S เลยครับ ส่วนสำหรับเมืองที่เลเวลสูงๆสำหรับผมนะครับ พื้นที่เก็บของเนี่ยถือว่าไม่ได้สำคัญมากนะครับ อาจจะมีไว้เก็บบ้างชั่วคราว หรือว่าเมืองที่เป็นสีเดียวกับเรานะครับ เราอาจจะไว้ของแล้วก็สามารถดึงมาได้นะครับอาจจะไม่ได้สำคัญ rank S เท่ากับเมืองเริ่มต้นนะครับ แต่ถือว่ายังโอเคไหมก็ยังพอได้อยู่นะครับ ผมก็จะให้ระดับ B ไปนะครับผม อันต่อไป Standing นะครับ Standing gain ก็คือทำให้เราได้ Territory Standing มากขึ้นนะครับสำหรับเมืองระดับต่ำผมให้ rank A นะครับอ่ะเช่นเดียวกันนะครับกับเมืองระดับสูงก็คือ ถ้าเรายิ่งเอ่อ level standing เราอัพไวนะครับ เราก็สามารถอัพอย่างอื่นได้มากขึ้นด้วยนะครับ อันต่อไป Faction Token นะครับ Faction Token สำหรับเมือง low rank นี่ผมให้แค่ C นะครับ เพราะว่า สี่เมืองแรกนะครับ เราจะทำ quest ที่ได้ Faction เนี่ยครับทำ quest Faction เราทำแค่ช่วงแรกๆ แค่ไม่นานนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปทำที่เมืองที่เลเวลสูงๆมากกว่า เพราะว่าคะแนนหรือแต้มหรือโทเค็นที่ได้เนี่ยต่างกันเยอะมากนะครับ เมืองแรกๆ เราจะได้ประมาณ สามสี่ร้อย นะครับ เมืองหลังๆเนี่ยได้ เจ็ดแปดร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมืองแรกๆเนี่ยก็ไม่ได้สำคัญมากนะครับ ส่วนเมืองหลังๆเนี่ย ก็ดีกว่านะครับ อาจจะอยู่ใน rank A ก็ได้นะครับ อันต่อไป อะไรเอ่ย Trading Tax นะครับ ก็คือจ่ายภาษีในการค้าขายนั่นเอง ภาษีในเมืองแรกๆนะครับ ผมมองว่าดีมากนะครับ เพราะว่าเราทำการซื้อขายมาก เยอะมากนะครับเราทำการซื้อขายเยอะมากเอ่อโดยเฉพาะในเมืองที่เราอยู่ประจำไม่ว่าจะเป็น Everfall Windsward Monarch Bluff อะไรพวกนี้นะครับ เราจะซื้อแล้วก็ขายทุกครั้งเนี่ยเราเวลาเราขายของได้เราจ่ายภาษีนะฮะแต่ถ้าเราอัพไปแล้วก็จะลดภาษีลง จากที่ผมลองสำรวจดูนะครับ ภาษีที่เพื่อนๆใช้จ่ายในการ ซื้อขายนะครับ มากกว่าภาษีในการ craft เนี่ย ถึงประมาณเกือบเกือบร้อยเท่าเลยนะครับ อ่ามันจะมีอยู่ใน town hall สามารถกดไปดูได้นะครับ เกือบเกือบหลายสิบเท่านะฮะหลายสิบเท่าถึงร้อยเท่าเลยบางเมืองนะครับ สำหรับ เมืองที่ rank สูงๆ อันนี้เนี่ยแทบไม่ได้ไม่ได้ซื้อขายในเมืองอื่นเลยครับ เพราะว่าไม่มีคนมาตั้งของขายเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือช่วงที่ผมเล่นมาใน close beta นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าในช่วง end game ในระยะหลังๆในผ่านไป หนึ่ง เดือนนะครับ สอง เดือนเนี่ย ไม่ไม่แน่นะครับว่า ในเมืองหลังๆเนี่ยอาจจะมีการซื้อขายมากขึ้นก็ได้นะครับฉะนั้นผมให้เป็น ให้เป็น B ไปแล้วกันนะครับ อันต่อไป Station Fee สำหรับเมืองแรก ๆ ที่มีการ craft ของเยอะนี่ผมก็ ให้เป็น B นะครับ ก็คือก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่ายังไม่เท่ากับ Trading Tax นะครับ เพราะว่ามูลค่าที่เราจ่ายจริงๆแล้วเนี่ย Trading Tax จะค่อนข้างสูงกว่านะครับ อย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อข้างต้นแล้วนะครับ ส่วนในเมืองอื่นๆนะครับ เมืองที่เป็น High Rank อ่ะก็อยู่ C นะครับ ก็ไม่ได้สำคัญมาก เราไม่ได้craft ของในเมืองพวกนั้นมากนะครับ ต่อไป Gather Speed นะครับ Gather Speed อืม Gather Speed อะไรดี ให้ B แล้วกันนะครับ Gather Speed คืออันนี้อยู่ที่เพื่อนๆจะ ไม่ไม่สำคัญว่าเป็น low หรือ high นะครับ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะ ไปเก็บวัตถุดิบเนี่ยที่เมืองไหนเยอะนะครับ ในใน low rank เนี่ยอาจจะได้ภาษีกว่านะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยพวกไม้พวกหินรอบๆเมืองเนี่ยเราเก็บเยอะแน่นอนนะครับ รวมถึงพวก iron นะครับในพื้นที่บางเมืองด้วยอ่ะอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ เราเก็บเร็วกว่าก็ได้เปรียบกว่านะครับ อ่าในพื้นที่อื่นๆก็ผมให้เท่ากันนะครับ บางพื้นที่อาจจะเก็บได้เยอะนะครับ บางพื้นที่ก็เก็บน้ำมันเยอะอย่าง River Fence นะครับ หรือ จริงๆอาจจะ C หรือ B ก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเล่นสายไหนบางคนเนี่ย ไม่ค่อยเก็บมากนะครับ ก็ก็อยู่ C ไปก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมผมเล่นผมเก็บวัตถุดิบค่อนข้างเยอะเนาะผมให้ B ทั้งสองอันเลย อันต่อไป property tax นะครับ ภาษีบ้าน ภาษีบ้านผมว่าในบรรดาภาษีไม่ว่าจะเป็น trading นะครับ การ craft แล้วก็บ้านเนี่ย บ้านเนี่ย ผมว่ามันจ่ายน้อยที่สุดเลยเนาะ ภาษีบ้านก็อยู่ rank C นะครับ สำหรับเมืองสูงๆสำหรับผมเนี่ยบ้านเมืองสูงๆเนี่ยผมแทบไม่ได้อัพเลยนะครับ แต่ไม่แน่ใจนะ คือผมเนี่ยซื้อบ้านไว้สองหลังสองหลังเนี่ยก็จะเป็นเมือง เมืองที่อยู่ในสี่เมืองแรกหมดเลย แต่ไม่แน่ใจว่าหลังที่สามเนี่ยผมจะซื้อที่เมืองหลังๆหรือเปล่านะครับ อันนี้ อืม ก็ไม่แน่นะ ผมผมให้ C เท่ากันไว้ก็ได้นะครับ คือจริงๆก็ไม่ได้สำคัญมาก ผมคงไม่ได้เลือกอัพหรอกครับจริงๆ เนาะ แต่ว่าทำไมผมถึงเว้น D ไว้ไม่ยอมใส่นะครับ เพราะว่าอันสุดท้ายอันนี้เลยครับ อันนี้เนี่ยอยู่ D ทั้งสองอันเลย จริงๆอ่ะอันอันนี้พักไว้ก่อน มาว่าที่นี้ก่อนนะครับ คือ exp เนี่ยเป็นอะไรที่เป็น กับดักมากนะครับสำหรับการตอนที่ผมเล่นเมื่อปีที่แล้วนะครับ ผมเลือกอัพแต่ exp เลย ตอนนั้นไม่ไม่รู้เนาะ แต่ว่าตอนที่มาเล่น Closed Beta ครั้งที่แล้วกับ Open Beta ครั้งที่ผ่านมานะครับ อันนี้ผมรู้แล้วว่ามันเนี้ยไร้ประโยชน์มากสำหรับเมืองแรกๆนะครับ เพราะว่าเราเล่นแค่วันสองวันนะครับ เราพ้นแล้วเราไม่ได้มาเก็บเลเวลแถวนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีประโยชน์เลย อันหลังๆก็เหมือนกันสำหรับความคิดผมนะผมว่าต่อให้ไม่อัพเนี่ย ผมก็ยังเก็บเลเวลได้อยู่นะครับ แต่เพื่อนๆบางคนอาจจะอัพไว้บ้างก็ได้นะครับ อาจจะอยู่ C ก็ได้แต่สำหรับผมนะฮะ อันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวเนาะอาจจะแตกต่างกันไปสำหรับผมเนี่ยผมว่าการเก็บเลเวลให้ไปถึง หกสิบณตอนนี้นะครับ คือมันไม่ได้ยากเกินไปนะครับ ผมว่า ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า วันเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะ หกสิบ กันได้นะครับสำหรับคนที่เล่นค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยก็จะหมดความหมายเลยถ้าเพื่อนๆเลเวลเต็มแล้วนะครับอ่ะผมก็เลยให้ rank ต่ำสุดไปทั้งสองอันเลยนะครับ และอันสุดท้าย ก็คือ house item house item อันนี้อยู่ที่ความชอบเพื่อนๆเลยครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสายแต่งบ้านเนาะมีแบบเขาเรียกอะไร มีไอเดียนะ เป็นสถาปนิกมาอย่างเงี้ย ชอบแต่งบ้านอยากจะใส่ไอเทมเยอะๆ สร้างบ้านที่แบบสวยๆนะครับ อยากได้ คะแนนบ้านเยอะๆเนี่ยอยู่ S เลยก็ได้นะ <laughs> บางคนอาจจะชอบอัพมากนะครับ แต่ว่าถามว่ามันจำเป็นไหมสำหรับสำหรับทำให้ตัวเราเก่งขึ้นเนี่ยก็ไม่ได้จำเป็นนะครับ อันนี้ผมก็ให้ไว้ที่ C เหมือนกันนะครับ โอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการอัพ Territory Standing นะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะครับในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ